ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นค่ำคืนวันที่ ยี่สิบสี่ ไปจนถึงเช้าวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ยังมีกำลังปานกลางจนถึงค่อนข้างแรง อากาศจะหนาวเย็นในช่วงเช้า ยี่สิบหก ไปจนถึง สามสิบเอ็ด มกราคม จะมีฝนได้บางพื้นที่ และอากาศหนาวเย็นจะลดลง จับตาในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ มวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุม ทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองขึ้นบางแห่ง แนวโน้มสภาพอากาศจะเป็นเช่นไรติดตามรายละเอียดได้ที่คลิปนี้เลยค่ะ แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ให้กำลังใจ และหากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ให้พี่น้องท่านอื่นได้ทราบ พลาดไม่ได้ กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊ง แจ้งเตือน เลือกทั้งหมด เพื่อไม่ให้พลาด คลิปดีๆ จากแมวสุขสันต์ทันข่าว ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับแมวสุขสันต์ทันข่าวรายงานสภาพอากาศ กราบขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ส่งคอมเมนต์มาใต้คลิป วันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้าง แลกเปลี่ยนสภาพอากาศใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ ช่วงเย็นจนถึงค่ำวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจนถึงค่อนข้างแรง ไอโซบาที่ หนึ่งพันสิบสี่ ถึง หนึ่งพันสิบแปด ยังคงพัดผ่านประเทศไทย ลมฝ่ายตะวันออก และลมตะวันออกเฉียงเหนือยังคงพัดปกคลุมประเทศไทยมีกำลังปานกลางภาคใต้โดยเฉพาะภาคใต้ตอนล่าง มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือยังคงพัดปกคลุม มีโอกาสเกิดฝนในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม ได้เล็กน้อยตามแนวชายฝั่ง ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ไปจนถึง สามสิบเอ็ด มกราคม มวลอากาศเย็นและลมตะวันออกเฉียงเหนือจะพัดกำลังอ่อนลง ในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ลมตะวันออกเฉียงเหนือจะกลับมาปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนืออีกครั้งและพัดแรงเพิ่มขึ้น มวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจะแผ่ลงมาปกคลุมใหม่อีกระลอก ช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ ลักษณะเช่นนี้อากาศจะหนาวเย็นอีกครั้ง ส่งท้ายหรือไม่ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ต้องติดตามกันต่อไปค่ะ เนื่องจากในช่วงวันที่ สี่ กุมภาพันธ์เป็นต้นไปจะมีความกดอากาศต่ำจากความร้อนเคลื่อนขึ้นไปปกคลุมจนถึงภาคกลางตอนบน อากาศจะเริ่มร้อน อุณหภูมิจะเริ่มสูงขึ้น แต่ท้องฟ้ายังโปร่งในระยะนี้ค่ะ อากาศยังหนาวเย็น สอง วันนี้ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า มกราคม ส่วน ยี่สิบหก ไปจนถึง สามสิบ มกราคม อุณหภูมิเริ่มสูงขึ้นอีก หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส ทั่วไทยช่วงเช้ามีอากาศเย็นมีหมอกบางพื้นที่ ส่วนภาคใต้ คลื่นลมจะอ่อนกำลังลงเนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดอ่อนกำลังลงประกอบกับปริมาณฝนเริ่มลดน้อยลงด้วยค่ะ ลักษณะอากาศของแต่ละภาคมีดังต่อไปนี้ค่ะ บริเวณภาคเหนืออากาศเย็นจนถึงหนาวในช่วงเช้าอาจมีหมอกบาง ในวันพรุ่งนี้อุณหภูมิต่ำสุดช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมประมาณ สิบสามถึงสิบหก องศาเซลเซียส และสูงสุดช่วงกลางวันประมาณ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส บนยอดดอยอากาศหนาวจนถึงหนาวจัดมีน้ำค้างแข็งบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ สี่ถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกพัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นจนถึงหนาวในช่วงเช้า อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ สิบสามถึงสิบแปด องศาเซลเซียส สูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ แปดถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางอากาศเย็นในช่วงเช้า อุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ สิบหกถึงสิบเก้า องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็วประมาณ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกอากาศเย็นในช่วงเช้า อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย อากาศเย็นในช่วงเช้า โดยเฉพาะตอนบนของภาคใต้ มีฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ร้อยละสิบของพื้นที่ ได้แก่สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช และสงขลาค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส สำหรับวันพรุ่งนี้ช่วงเช้า ส่วนอุณหภูมิสูงสุดประมาณ สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมา มีลมตะวันออกเฉียงเหนือ พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือจะพัดด้วยความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามัน มีอากาศเย็นในช่วงเช้าค่ะ โดยมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละสิบของพื้นที่ บริเวณที่คาดว่าจะมีฝนคือกระบี่ตรังและสตูล อุณหภูมิต่ำสุดช่วงเช้าประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ ลมตะวันออกเฉียงเหนือจะพัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร ส่วนบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนอง มีโอกาสเกิดคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศเย็นในช่วงเช้า โดยอุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส และสูงสุดประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็วประมาณ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพกันด้วย ช่วงนี้ฝุ่นละอองหมอกควันจะเริ่มเพิ่มขึ้นหลังจากที่ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดอ่อนกำลังลง เริ่มพรุ่งนี้เลยค่ะ วันนี้การสะสมฝุ่นละอองหมอกควันยังอยู่ในเกณฑ์น้อยจนถึงปานกลาง เพราะมีการระบายอากาศหรือระบายฝุ่นละอองหมอกควันได้ดีจากลมตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ติดตามการสะสมของน้ำในเขื่อนค่ะ บริเวณภาคเหนือถือว่าบริหารจัดการปริมาณน้ำได้ดีมากค่ะ เป็นตัวเลขสีแดงสะสมอยู่ในเขื่อนพร้อมให้กับพี่น้องเกษตรกร รวมทั้งใช้ในการอุปโภคบริโภคด้วยค่ะ บริเวณภาคเหนือเขื่อนกิ่วคอหมามีน้ำสะสมอยู่ในเขื่อนถึง หนึ่งร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ เขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชนประมาณ หนึ่งร้อยหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เขื่อนแม่กวงอุดมธารา เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เขื่อนภูมิพลเป็นเขื่อนขนาดใหญ่ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เขื่อนสิริกิติ์เริ่มลดลงค่ะ เหลือ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เขื่อนกิ่วลมประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เขื่อนแควน้อยบำรุงแดนมีน้ำสะสม เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เขื่อนแม่มอก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ โดยเฉลี่ยมีน้ำสะสมอยู่ในเขื่อนประมาณ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ใช้การได้ประมาณ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยยี่สิบหก ล้านลูกบาศก์เมตรค่ะ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีบางเขื่อนที่เป็นตัวเลขสีเขียวค่ะ เริ่มอยู่ในเกณฑ์น้อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลงมาค่ะ เขื่อนจุฬาภรณ์ยังเป็นสีแดงอยู่ค่ะ มีน้ำสะสม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขื่อนลำแซะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เขื่อนอุบลรัตน์ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เขื่อนลำปาว เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เขื่อนห้วยหลวง เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เขื่อนน้ำพุง เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เขื่อนสิรินธร เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เขื่อนน้ำอูน เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เขื่อนลำพระเพลิง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เขื่อนมูลบน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนเขื่อนลำตะคลองมีเพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และเขื่อนลำนางรองมี สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ น้ำสะสมอยู่ในเขื่อนประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้การได้ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สี่พันหกร้อยสอง ล้านลูกบาศก์เมตรค่ะ บริเวณภาคกลางส่วนใหญ่จะเป็นเขื่อนผลิตไฟฟ้า มีเขื่อนทางการเกษตรได้แก่เขื่อนทับเสลา แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เขื่อนกระเสียว เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ยน้ำสะสมอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนเขื่อนภาคกลาง ฝั่งตะวันตกของภาคกลางคือเขื่อนศรีนครินทร์ใช้ผลิตไฟฟ้ามีน้ำ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เขื่อนวชิราลงกรณ์มี เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ยแล้วภาคกลางมีน้ำสะสมอยู่ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สำหรับเขื่อนที่ใช้ในการเกษตรและอุปโภคบริโภคใช้การได้ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เก้าร้อยห้าสิบ ล้านลูกบาศก์เมตร ส่วนเขื่อนใช้ผลิตไฟฟ้าสามารถใช้การได้อยู่ที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมีน้ำสะสมถึง แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ใช้ได้ประมาณ เก้าพันหกร้อยหกสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรค่ะ ภาคตะวันออก น้ำสะสมในเขื่อนเขื่อนประแสสีแดงค่ะ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เขื่อนบางพระ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เขื่อนหนองปลาไหล แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เขื่อนนฤบดินทรจินดา เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เขื่อนขุนด่านปราการชล หกสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนเขื่อนคลองศรียัดมีเพียง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ โดยรวมน้ำสะสมอยู่ที่ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ใช้การได้ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แปดร้อยสามสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตรค่ะ ภาคใต้ เขื่อนราชประภา เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เขื่อนบางลาง เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เขื่อนแก่งกระจาน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เขื่อนปราณบุรี สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ บริเวณภาคใต้ น้ำสะสมอยู่ในเขื่อนประมาณ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ใช้การได้ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ สี่พันสามร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตรค่ะ โดยรวมทั่วประเทศมีน้ำสะสมในเขื่อนอยู่ที่ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ห้าหมื่นเก้าพันสามร้อยสอง ล้านลูกบาศก์เมตร ใช้การได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามหมื่นห้าพันเจ็ด ร้อยหกสิบสาม ล้านลูกบาศก์เมตรค่ะ ติดตามอัปเดตลมระดับบนสูงจากภาคพื้นดินขึ้นไป ห้าพันห้าร้อย เมตร เป็นลมระดับ ห้าร้อย เฮกโตปาสคาล วันนี้ศูนย์กลางของลมพัดตามเข็มนาฬิกาอยู่ที่บริเวณสปป.ลาว ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทย ชนิดลมบนในวันนี้พัดค่อนข้างแปรปรวน มีลมฝ่ายตะวันออกพัดเข้าปกคลุมทะเลจีนใต้ตอนล่างและอ่าวไทยค่ะ นำพาความชื้นจากมหาสมุทรแปซิฟิกเข้ามาปกคลุมทะเลจีนใต้และอ่าวไทย และทิศทางของลมเริ่มมีลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดจากเส้นศูนย์สูตรเข้าสู่บริเวณทะเลจีนใต้และอ่าวไทยด้วย มีอากาศร้อนและความชื้นค่อนข้างน้อยค่ะ จากลมตะวันออกเฉียงใต้ ส่วนลมฝ่ายตะวันตกหรือคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก ลักษณะคล้ายงูเลื้อย พัดผ่านบริเวณประเทศอินเดีย บังคลาเทศ เมียนมา เข้าปกคลุมประเทศไทยตอนบน เป็นลมพัดตามเข็มนาฬิกา นำพาความหนาวเย็นจากเทือกเขาหิมาลัยพร้อมกับทะเลอันดามันตอนบน เข้ามาปกคลุมได้เล็กน้อยที่เชียงราย เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน ตอนบนของไทย จะมีความหนาวเย็นในช่วงค่ำคืนวันนี้ จนถึงพรุ่งนี้ช่วงเช้าค่ะ จากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกนี้ จะทำให้บริเวณภาคเหนือยังมีโอกาสอากาศหนาวเย็นในช่วงเช้าๆได้ รวมทั้งภาคกลางด้านหน้าเทือกเขา ในวันที่ ยี่สิบห้า ไปจนถึง ยี่สิบหก มกราคม คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกยังคงพัดลงมาปกคลุมประเทศไทย ช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจะพัดตามเข็มนาฬิกาศูนย์กลางจะเคลื่อนมาปกคลุมบริเวณเมียนมาของไทย ช่วง ยี่สิบแปด ไปจนถึง สามสิบ มกราคม อากาศจะนิ่งจมตัว ลมพัดค่อนข้างอ่อนบริเวณประเทศไทย เนื่องจากมีความกดจากลมระดับบน คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม เริ่มเคลื่อนตัวลงมาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนจนถึงประมาณวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ ในช่วงนี้มวลอากาศเย็นในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสี่ กุมภาพันธ์นั้น จะมีกำลังปานกลางแผ่ลงมาปกคลุมด้วย สองปัจจัยจึงทำให้มีอากาศหนาวเย็นอีกระลอกค่ะ ส่วนฝนสะสมจากโมเดลของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ช่วงนี้ทั้งทะเลจีนใต้อ่าวไทยและทะเลอันดามันมีความชื้นค่อนข้างน้อยค่ะ ลมตะวันออกเฉียงเหนือได้นำพาความแห้งแล้งลงมาปกคลุมประเทศไทยอยู่ยาวนาน ประกอบกับเมื่อพัดผ่านบริเวณทะเลจีนใต้ มีกำลังอ่อน จึงทำให้ความชื้นที่ลอยตัวขึ้นไปเป็นกลุ่มเมฆฝนนั้นค่อนข้างน้อยค่ะ ลมฝ่ายตะวันออกเริ่มพัดกำลังอ่อนลง บริเวณฝั่งตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์อาจมีร่องมรสุมพาดผ่าน แต่ไม่พัฒนาเป็นพายุได้ ลักษณะเช่นนี้จะเข้าสู่ปรากฏการณ์นิวทรัลในช่วงกุมภาพันธ์ ทำให้ลักษณะของลมตะวันออกพัดอ่อนกำลังลง แต่ยังมีสัญญาณของลมฝ่ายตะวันออกพัดเข้าสู่บริเวณฝั่งตะวันตกของมหาสมุทรแปซิฟิกและทะเลจีนใต้ค่ะ หากปรากฏการณ์เอลนิโญเกิดขึ้น จะไม่มีลมฝ่ายตะวันออกพัดเข้าปกคลุมทะเลจีนใต้และอ่าวไทย ระยะนี้เมื่อนิวทรัลเกิดขึ้นในช่วงกุมภาพันธ์ไปจนถึงพฤษภาคม ยังคงได้รับอิทธิพลจากลมฝ่ายตะวันออกหรือลมค้าอยู่ค่ะ แต่มีกำลังอ่อนกว่าในช่วงลานีญา ยี่สิบห้า มกราคมคือวันพรุ่งนี้จะมีฝนได้เล็กน้อยในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชเป็นฝนปล่อยจังหวัดสงขลายะลาและนราธิวาสฝั่งตะวันตกใกล้กับประเทศมาเลเซียค่ะ ยี่สิบหก มกราคมปริมาณฝนเริ่มลดน้อยลงจนถึงประมาณวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมค่ะเข้าสู่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ลมตะวันออกเฉียงเหนือจะพัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้อาจมีฝนกันได้เล็กน้อยที่จังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชจนถึงประมาณวันที่ สี่ กุมภาพันธ์หลังจากนั้นปริมาณฝนเริ่มลดน้อยลงอีกระลอกค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ติดตามรับชมพยากรณ์อากาศกับแมวสุขสันต์ทันข่าว วันนี้ขอลาพี่น้องไปก่อน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ